บ่มีอิหยังตลอดไปดอก มื้อใดที่เราจากไป เมีย ลูก ผัว พ่อแม่ก็ต้องมีชีวิตที่เหลือของเขา เขาก็ต้องอยู่ต่อไป ลูกก็ต้องใช้วันเวลาที่เหลือเติบโตไปมีเส้นทางเดินของตัวเอง บ่มีอิหยังตลอดไป บ่มีอิหยังแน่นอน และบ่มีอิหยังถาวรแม้กระทั่งความดีและความชั่ว ชั่วทั้งชีวิตก็มี ดีตลอดเวลาก็บ่ใช่ ไอ้ที่ว่าชั่วแสนชั่วก็ยังมีมุมดีๆ ไอ้ที่ว่าดีแสนดีก็เคยผ่านชั่ว มื้อหนึ่งเราก็บ่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว มื้อหนึ่งเราก็ต้องไป มื้อหนึ่งเราก็จะบ่มีไผจดจำเราได้ เดี๋ยวเราก็จากกัน เดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้าย อยู่ให้มีความสุข มีประโยชน์ มีคุณค่า บ่ต้องสนใจว่าไผว่าไผจะสรรเสริญหรือด่าทอ โกรธเฮ็ดหยังเสียเวลา เกลียดเฮ็ดหยังเสียสุขภาพจิต อิจฉาริษยาไปเฮ็ดหยังเสียพลังงาน เดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มานานะ <laughs> นาของคนอื่นบ่แม่นนาของเจ้าของนะคะ <laughs> น้องชายชวนว่านะมาหาปลามาหากินปลาริมหนองว่าซั่น <laughs> ก็เลยเอาเครื่องตำบักหุ่งนะคะออกมาตำข้างหนองน้ำเลยนะคะสานี่นะคะมาดูปานเจ้าของปล่อยไว้นะคะ <laughs> ลงแป๊บเดียวได้ปลาเกือบครึ่งถังเลยนะคะได้กุ้งใหญ่อีกสองตัวนะคะกุ้งตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้าพากันโซกันไว้แต่เมื่อคืนนี่ละว่าจะไปนะจะเตรียมของออกมาให้ครบหมดทุกอย่างนะคะ <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วไปนะคะกะเอาของไปบ่ครบก็ได้กลับเข้าไปในบ้านไปเตรียมของอีกรอบนึงนะคะกะว่ามื้ออื่นไปแล้วนะจะเอาของไปให้ครบทุกสิ่งอย่างนะคะในที่สุดก็ยังขาดคือเก่าด้วยค่ะ <laughs> อันที่เตรียมและวางแผนไว้บ่ได้เฮ็ดนะคะ ขนาดตั้งใจคักตั้งใจแน่นะคะ ว่าจะเตรียมตัวออกไปแล้วให้ได้ครบทุกสิ่งอย่างนะก็คือเก่านะ <laughs> ต้องโทรบอกคนอยู่บ้านนะเอาของออกมาให้อีกนะเพราะว่าเตรียมมาบ่ครบนะเตรียมสามคนสี่คนก็ขาดคือเก่าเพราะว่าหยังนะบ่ได้ตั้งใจเตรียมนะคะถึงเวลาจังมาเตรียมแล้วก็ขึ้นรถมาเลยนะถามว่านาอยู่ห่างจากบ้านบ่ก็บ่ได้ห่างปานใดเด้อค่ะ หลังจากดังไฟเผาปลาแล้วแล้วนะเราก็จะมายาวตำบักหุ่งคือเก่านะคะ <laughs> บอกเลยว่าครกนี่อร่อยรสเด็ดมากๆนะคะถามว่าเด็ดในด้านใดนะคะ <laughs> ในด้านของความเข้มนะคะในที่สุดก็ต้องออกไปซื้ออีกนะคะซื้ออีหยังหูบ่คะเพราะต้องใส่ข้าวปุ้นนะคะมันถึงจะจืดนะคะ <laughs> ต้องออกไปนี่คือรอบที่สามนะออกไปซื้อของจักเตรียมของแนวใดยังให้ศูนย์ให้เจ้าของคือเก่าอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะก็ไปหาใบตองกุ้งนะคะ <laughs> มามาห้องตำบักหุ่งนะคะให้มันได้บรรยากาศคือจังกินข้าวอยู่ป่านะคะ <laughs> ตำแซ่บตำรสเด็ดนะคะตำปลาแดกโหน่งนะคะ <laughs> อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะมักบ่คะกินนุ่งๆกินเหม็นๆ <laughs> ถ้าบ่นุ่งบ่แซ่บเด้อค่ะตำบักหุ่งนะคะมันก็จะมีปลาแดกที่เขาเจ้าเฮ็ดต้มแซ่บๆนะคะมีกลิ่นนุ่งพร้อมนะคะแล้วก็บ่มีกลิ่นนะคะแต่ส่วนใหญ่ของอีสานนะคะอาหารอีสานอีหลีต้องมีความนุ่งหน่อยๆนะในการตำบักหุ่งเด้อค่ะ แล้วก็ใส่บักเขือเทศหน่วยน้อยๆนะคะใส่ไปจักกำมือหนึ่งนะคะ <laughs> มันก็จะออกส้มๆหวานๆจักหน่อยนะบอกเลยว่ารสเด็ดจ้า ตำบักหุ่งเสร็จแล้วปลาก็เสร็จแล้วนะอันนี้ปลาค่อใหญ่นะกับปลานิลนะมาเด้อพี่น้อง จ้า